สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับปั๊มน้ำฮิตาชิรุ่นแรงดันน้ำคงที่นะครับ อาการคือตัดต่อถี่นะครับ จะทำการหรี่วาล์วนะครับผม เพื่อให้แรงดันน้ำมันออกน้อยนะครับ นี่คืออาการของกระบอกไนโตรเจนนะครับ เบื้องต้นให้ลูกค้าปิดวาล์วทางน้ำออกนะครับ ทางน้ำเข้านะครับ แล้วก็ ถอดปลั๊กไฟนะครับ ลูกค้าเช็คสามารถเช็คได้เลยนะครับ ตัวกระบอกไนโตรเจน วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับให้ลูกค้าหา จะมีน้ำ ขังอยู่ข้างในนี่คือเสียแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีเช็คให้ลูกค้า หาไขควงแยงเข้าไปดูนะครับ ปกติจะเข้าได้ 1-2 นิ้วนะครับ แต่ถ้าลงได้สุดประมาณนี้นี่คือเสียแล้วนะครับ ยางขาดนะครับ ให้ลูกค้า นี่คือตัวใหม่นะครับ ให้ลูกค้าหมุนเข้าได้เลย ทำการเสียบปลั๊กไฟนะครับ เปิดวาล์ว อาการตัดต่อถี่จะหายไปทันทีนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าบ้านลูกค้านะครับพบเจอเหตุการณ์นะครับ อาการปั๊มน้ำตัดต่อถี่นะครับ ให้ลูกค้ารีบเปลี่ยนตัวกระบอกไนโตรเจนทันทีนะครับ ไม่งั้นจะทำให้มอเตอร์ร้อนขึ้นนะครับ ชิ้นส่วนอื่นละลายนะครับ โดยเฉพาะ pressure switch นะครับ จะเสียได้ง่ายและเร็วขึ้นนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าบ้านลูกค้ามีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำของฮิตาชินะครับผม ลูกค้าสามารถสอบถามและสั่งซื้ออะไหล่ที่ศูนย์บริการของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรและ Facebook ไว้ให้นะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบ การให้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ